สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมจตุพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของ mouse เป็นตัวละครใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาในเกม อันนี้ก็เสริมมาจาก YouTube อีกแล้วนะครับ ฟังนะครับ mouse อาวุธของมันจะถือโซ่เหมือนเป็นโซ่ และที่ขาของมันน่าจะเป็นโรบี้แน่เลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอา mouse ในท่อมาใส่ของตัวโรบี้ เห็นไหมครับ ขาเทาๆอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นกันนะครับ แล้วก็เนื้อของมันน่าจะเป็นสีเนื้อนะครับ ส่วนเสื้อน่าจะเป็นชมพูอ่อนน่ะ หูก็ชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็เนื้อ ชั้นที่สองก็ชมพูอ่อน ตาก็จะเหมือนเรืองแสงอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ตาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีดำ ส่วนตาชั้นแรกด้านนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็เรืองแสงอยู่ แก้มก็สีชมพู ส่วนหัวก็เนื้อนะครับ ชั้นแรกของจมูกจะเป็นสีเนื้อ ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นสีชมพู ฟังราคานะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบห้าบาท น่าจะอยู่ chapter สิบนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวฟังเพลงนะครับ